สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เหมียวเมาท์ Podcast Better Me กับผมเหมียวเติมใจครับ วันนี้เราจะคุยกันแบบเจาะลึก หนักแน่น และอาจทำให้หลายคนสะดุ้ง เพราะเป็นประเด็นที่กำลังร้อนแรงในแวดวงนักลงทุนไทย โดยเฉพาะคนที่นิยมใช้กลยุทธ์ DCA หรือ Dollar Cost Averaging ในการลงทุนระยะยาว คำถามที่ว่า DCA หุ้นไทย 10 ปีที่ผ่านมา แพ้ S&P 500 จริงไหม คำตอบที่สั้นที่สุดก็คือ จริงครับ ถ้าดูจากผลตอบแทนตัวเลขแบบตรงไปตรงมา แต่สิ่งที่ผมอยากทำในวันนี้คือ ไม่หยุดอยู่แค่คำตอบนั้น เพราะโลกของการลงทุนมันซับซ้อน และมีหลายชั้นกว่าที่กราฟเส้นหนึ่ง หรือเปอร์เซ็นต์ตัวเลขเดียวจะบอกเราได้ ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีก่อน คือราวปี 2014-2015 ดัชนีตลาดหุ้นไทยหรือ SET Index เคยขึ้นไปอยู่แถวๆ 1,500 จุด และในปี 2024 ก็ยังอยู่ไม่ห่างกันนัก ประมาณ 1,450-1,550 จุด ถ้าใครเปิดกราฟระยะยาวจะเห็นว่ามันแทบจะ sideway มาตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ขึ้นบ้าง ลงบ้าง แต่ไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้อย่างมีนัยสำคัญ ขณะที่ S&P 500 ของสหรัฐอเมริกาในปี 2014 อยู่แถว 1,800 ถึง 2,000 จุด และในปี 2024 ขึ้นไปเกิน 5,200 จุดแล้ว การเติบโตแทบจะเป็นคนละโลก เมื่อเราเอาวิธี DCA มาจำลองจะเห็นภาพชัดมาก สมมุติคุณลงทุนเดือนละ 5,000 บาท ในกองทุนที่อิง SET 50 หรือกองทุนหุ้นไทยแบบ Passive Index Fund 10 ปีผ่านไป คุณใส่เงินต้นไปทั้งหมด 600,000 บาท ผลตอบแทนเฉลี่ยแบบรวมปันผล SET3 อยู่ราว 3-4%ต่อปี เงินคุณอาจโตขึ้นไปเป็นราว 850,000 ถึง 1 ล้านบาท ขณะที่ถ้าเงินก้อนเดียวกัน DCA เข้ากองทุน S&P 500 ซึ่งให้ผลตอบแทนเฉลี่ยในช่วง 10 ปีที่ 12-14%ต่อปี เงินคุณจะโตเป็นราว1ล้าน9แสนถึง2ล้าน5แสนบาท ตัวเลขนี้ต่างกันแบบคนละชั้น และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนถึงพูดว่า หุ้นไทยแพ้ชัดเจน แต่ถ้าเราหยุดตรงนี้มันจะเหมือนบทสรุปสั้นๆ ของเพจลงทุนทั่วไปที่ชอบแชร์กราฟมาเทียบให้ดู แล้วบอกว่าไทยสู้ไม่ได้ ผมอยากพาเพื่อนๆมองลึกลงไปกว่านั้น เพราะตัวเลขเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ มันมีทั้งปัจจัยค่าเงิน ค่าธรรมเนียม ภาพรวมเศรษฐกิจ และลักษณะโครงสร้างของบริษัทที่อยู่ในดัชนี ประเด็นแรกคือ ค่าเงินบาท สมัย 10 ปีก่อน ค่าเงินบาทอยู่ประมาณ 30 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ พอปี 2024 ค่าเงินขยับไป 36-37 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ หมายความว่าถ้าคุณลงทุนในกองทุน S&P 500 ผ่านกองทุนไทย คุณได้กำไร 2 ต่อ คือกำไรจากการเติบโตของตลาดหุ้นอเมริกา และกำไรจากการที่เงินบาทอ่อนค่าลงด้วย สมมุติคุณลงทุนในกองทุน S&P 500 10 ปีก่อน ต่อให้ผลตอบแทนของดัชนีเท่ากัน แต่เพราะดอลลาร์แข็งขึ้น เทียบกลับมาเป็นเงินบาท คุณได้กำไรเพิ่มอีกหลายเปอร์เซ็นต์ต่อปี ในขณะที่หุ้นไทยไม่ให้คุณสิ่งนี้ เพราะลงทุนเป็นเงินบาทได้กำไรเป็นเงินบาทไม่มีโบนัสจากค่าเงิน ประเด็นที่ 2 คือ โครงสร้างตลาด หุ้นที่อยู่ใน SET 50 ส่วนใหญ่เป็นธุรกิจพลังงาน ปิโตรเคมี ธนาคาร ค้าปลีก และอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจเหล่านี้แม้จะใหญ่ในไทย แต่การเติบโตมีข้อจำกัด ตลาดเล็กกว่า และหลายบริษัทพึ่งพิงเศรษฐกิจในประเทศเป็นหลัก ขณะที่ S&P 500 มีบริษัทเทคโนโลยีและนวัตกรรมระดับโลก เช่น Apple, Microsoft, Nvidia, Amazon, Meta, Google บริษัทเหล่านี้ไม่ใช่แค่ขายในประเทศ แต่ขายทั้งโลก ผลิตภัณฑ์ของพวกเขาอยู่ในมือคนทั่วโลก โอกาสเติบโตย่อมสูงกว่ามาก การที่ NVIDIA โตจากบริษัทผลิตชิปกราฟิก มาเป็นยักษ์ใหญ่ AI มูลค่าเกิน 2 ล้านล้านดอลลาร์ หรือที่ Apple กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าเกิน 3 ล้านล้านดอลลาร์ ทั้งหมดสะท้อนให้เห็นว่าโครงสร้างของ S&P 500 เปิดโอกาสให้นักลงทุนได้ร่วมโตไปกับธุรกิจที่เปลี่ยนโลก ในขณะที่หุ้นไทยยังติดกับดักโครงสร้างเศรษฐกิจแบบดั้งเดิม ประเด็นที่ 3 คือ ค่าธรรมเนียม สมัย 10 ปีก่อน กองทุนที่ลงทุนต่างประเทศในไทยโดยเฉพาะที่อิง S&P 500 มักจะเก็บค่าธรรมเนียมสูง บางกองเกิน 2%ต่อปี ซึ่งเป็นการกัดผลตอบแทนจริง แต่ช่วง 5 ปีหลัง เริ่มมีทางเลือกมากขึ้น เช่นกองทุน Passive ที่ลงทุนผ่าน ETF ต้นทุนต่ำ ทำให้นักลงทุนไทยเข้าถึง S&P 500 ได้ง่ายและถูกลงมาก ในขณะที่กองทุนหุ้นไทยแม้ค่าธรรมเนียมไม่สูงมาก แต่ก็ไม่สามารถสร้างผลตอบแทนแข่งได้ ประเด็นที่ 4 คือเรื่องภาษีและสภาพคล่อง หุ้นไทยมีข้อได้เปรียบชัดเจนเรื่องกองทุน SSF RMF ที่ช่วยลดหย่อนภาษี สมมุติคุณลงทุนปีละ 60,000 บาท คุณสามารถใส่ประหยัดภาษีได้ปีละหลายพันถึงหลักหมื่นบาท ซึ่งเมื่อคิดเป็นภาพรวม 10 ปี อาจช่วยคุณใส่เงินได้เกินแสนบาท ขณะที่กองทุน S&P 500 ที่ไม่ได้อยู่ในสิทธิภาษีนี้ ไม่สามารถให้ประโยชน์ด้านนั้นได้ ดังนั้นถ้าเรานับเฉพาะผลตอบแทนจากดัชนี หุ้นไทยแพ้ แต่ถ้าเรานับรวมผลประโยชน์ภาษี หุ้นไทยก็ยังมีคุณค่าและความคุ้มอยู่ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากชี้ให้เห็นคือ ผลตอบแทนของ S&P 500 ที่ดูชนะขาดนั้น ไม่ใช่แค่เพราะบริษัทเก่งกว่าอย่างเดียว แต่รวมถึงการอ่อนค่าของเงินบาทด้วย และอย่าลืมว่าถ้าวันหนึ่ง เงินบาทแข็งขึ้นมาอย่างรุนแรงในอนาคต เช่นจาก 36 กลับไปที่ 30 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ผลตอบแทนในพอร์ต S&P 500 ของคุณจะหายไปบางส่วนทันที แม้ดัชนีจะยังโตอยู่ นี่คือความเสี่ยงที่หลายคนมองข้าม แต่ใช่ครับ ถ้าเราถามแบบตรงๆ โดยไม่อ้อมค้อมว่า 10 ปีที่ผ่านมา ถ้า DCA หุ้นไทยกับ DCA S&P 500 อย่างไหนทำเงินได้มากกว่า คำตอบชัดเจนว่าคือ S&P 500 และถ้าเราขยายกรอบเป็น 20 ปี ผลต่างก็ยังอยู่ เพียงแต่หุ้นไทยเคยมีช่วงเวลาที่เติบโต เช่นยุค 2003 ถึง 2008 ที่ตลาดโตจาก 300 จุดไปเกือบ 800 จุด ถ้าใครลงทุนช่วงนั้นก็ได้ผลตอบแทนดีมาก เพียงแต่ 10 ปีหลัง เศรษฐกิจไทยเจอทั้งปัญหาโครงสร้าง การเมือง การลงทุนภาคเอกชนชะลอ และประชากรเข้าสู่สังคมสูงวัยทำให้ตลาดไม่โต ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดว่า ไม่ใช่ว่าหุ้นไทยไม่ดี แต่โครงสร้างเศรษฐกิจต่างหากที่ทำให้ผลตอบแทนระยะยาวด้อยกว่า และนักลงทุนจึงควรกระจายความเสี่ยง ไม่ควรฝากอนาคตไว้ที่ตลาดใดตลาดหนึ่งเพียงตลาดเดียว ถ้าคุณอยากได้การเติบโตแบบก้าวกระโดด คุณควรมี S&P 500 หรือ NASDAQ อยู่ในพอร์ต แต่ถ้าคุณอยากได้ความมั่นคง ปันผล และสิทธิประโยชน์ทางภาษี หุ้นไทยก็ยังมีที่ยืน ดังนั้นคำตอบสุดท้ายของผมก็คือ ใช่ครับ การ DCA หุ้นไทย 10 ปีที่ผ่านมา แพ้ S&P 500 จริง ๆ ในแง่ผลตอบแทน แต่ไม่ใช่คำตอบที่สมบูรณ์ที่สุด เพราะการลงทุนไม่ได้วัดแค่ผลตอบแทน วัดด้วยความเสี่ยง ความเหมาะสม และเป้าหมายชีวิตด้วย และบางครั้งสิ่งที่ทำให้เรานอนหลับสบายในทุกๆ คืน อาจไม่ใช่ผลตอบแทนสูงสุด แต่เป็นการลงทุนที่เรามั่นใจและเข้าใจจริง ๆ และผมอยากจะฝากไว้ด้วยประโยคนึงครับ การลงทุนที่ดีที่สุดไม่ใช่การเลือกสิ่งที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด แต่เป็นการเลือกสิ่งที่ทำให้คุณก้าวต่อไปได้ โดยไม่ล้มกลางทาง ขอให้ทุกคนได้แรงบันดาลใจจากวันนี้ และใช้ข้อมูลนี้ไปปรับพอร์ตของตัวเองอย่างมีสติ แล้วเจอกันใหม่ครับ ผมเหมียวเติมใจ เหมียวเมาท์ พอดแคสต์ Better Me ครับ